สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา เฮงหลงเรื่องแม่น้องนาดา ก็แม่เพื่อนนะครับ แม่เพื่อนกับฝัน ได้หางเดียวนะครับฝันเห็นบ้านหลังเก่า มั่นใจเลขบ้าน เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะครับ กับคนนอนวัด กับฝันในเลขตัวเดียวกันวันวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะครับ เลขบ้านเพิ่นเป็นตัวใดนะบ้านที่ได้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียให้มาได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ แม่เพิ่นนอนบ้าน ก็ฝันได้เลขตัวเดียวกันนะคะ คนอยู่บ้านเพิ่นถูกเลขงวดที่ผ่านมานี่สองหนึ่งนะคะ งวดนี้เพิ่นไปนอนเฝ้าเขาอยู่วัดก็ได้เลขตัวเดียวกันกับแม่เพิ่นนะคะ เลขตรงกันนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เขาขึ้นเล่าตั้งเมื่อใดแม่ตั้งแต่ไปข้อตก
เสาร์อาทิตย์ขึ้นขึ้นตะโดนละเด้แต่ว่า
อ๋อได้อาทิตย์นึงแล้ว
แต่ว่าหันนั้น ห่อให้เด็กน้อยกินมันกินดี ถ้าเขาสิห่อแตะกะต้มโค้มนะบัดนี้
อื
มันเมื่อนั้นห่อข้าวต้มผัดมันก็กินดี
ม
ข้าวต้มโคมจังได
ต้มมัด
ต้มมัดที่ว่ามันคู่ประกบกันเพราะนั้นข้าวต้มโค้ง
โอ้
ข้าวต้มเดียวเดียวคือข้าวต้มผัด
อันนี้ก็เลยเฮ็ดข้าวต้มผัด ว่าเดี๋ยวเขาไม่เฮ็ดแซ่บบ่เดี๋ยวนี้
อายุปูนนี่ว่าจักข้าวต้มหยัง
แซ่บคือบ่ปากบ่ติงบ่เว้า
เอิ้นบ่คือกันแต่ละพื้นที่แต่ละ
เรายังได้ข้าวต้มผัด <laughs> อายมันร้อน
กินคือมันหิวเข่าวแต่สันเดีวะ
เขาเจ้า
ว่าหิวนี่ไม่ได้กินข้าวก้อยบาบาบใช่ไหมกิน
อืม
บ่กินข้าวหมดมื้อน่ะ
ตะกับ กินตะกับไหม
อืม
ย่านหุ่นบ่ดีย่านผัวป๋า
อืม
ภูมิใจว่าได้เงินเดือนยูทูบเขาก็กินไหม
อี
สิบ้างไงล่ะ
เขาแล้วบ่เงิน เออ
สามเดือน ได้เงินหกพันดีใจบ่ทัน
อืม อืม
เขาเว้ย
มาเฉลี่ยแล้วถือเดือนละสองพัน
หนูกับหัว
เอาก็ดีแต่ใครก็อยู่ซื่อๆได้ล่ะได้ซ้ำนั่นไหม
บอกความจริงปัญหาว่าได้ตัดอยู่นี่ลุงมาขายมันไหล
เราก็ตัดละ ตัดก็ตัดแต่ยา
ลูกพี่ลูกพี่มันข่อยออกแล้ว
อืม
มาได้ไม่กินย่างปลาย่างปิ้งหอย หอยแม่ปิ้งหอย แม่ฝันบอ
เริ่มละติ
วันนี้พลาดมากบ่ได้ไอ้เรื่องกันเรื่องมันดีมากเนาะว่าเรื่องแม่แกได้ค่ะ
บ่เริ่มละติ
เริ่มแล้วพวกหนูเริ่ม
ข้าจะ ข้าจะใหญ่เพิ่นพุ่นน่ะ
คุยกันไปก็อัดรถดิ
พวกหนูเริ่มแต่ที่แรกเพราะว่า
เออ อืม
ยันแม่ว่าว่าให้พ่อแปดนาทีของหนูเลยเริ่มเริ่มตั้งแต่นั่งนี่กินข้าวต้ม
มันอัน
บดสามห่อบัดได้
แต่มันสิกินบ่ล่ะข้าวแลงบ่ที่นี่
บอจ้ะ
นี่เขาก็กินอีก
บอพอแล้วอิ่มแหละ
เอากลับไปให้นนทยาซิมแน่นอนว่าฝีมือยายเพิ่นเป็นไดมันแซ่บบ่
กินมันเบิด ส่วนมากร้านเนี่ยร้านหน่อย
มันหอมไหมมันหอม
มันก็จะกินยุ่จากอัน
บ่หอมปานใดข้าวเนี่ยบ่บ่แม่นข้าวนั่นนะ
จะกินยุ่จากอันหนึ่งอันหนึ่งไปให้ ร้านเพราะมากินข้าวต้ม
อัน เลขก็บ่ เขาจักเที่ย
จ้า
จนว่าค้าน จนว่าว่าบ่ต้องมาดอกเด้อพุ่นเลย
ฝาก ฝากไว้ร้ายแล้วมันบ่น่ะ
เฮ้ยจังไหนจังบ่ฝัน
วันนี้สิเขียนใบเบิกบ่
แต่ว่างวดนี้ ฝันอะไรได้ไป
เอาบอกมันตะมัน
<laughs>
มันฝันมันเบ้าค่อยๆได้เบ้าค่อย
อ๋อ
ได้
เพิ่นสิเว้าคือเว้าพื้นคนสิ
ฝัน แต่ว่า
เบ้าให้ระทึกอยู่ว่าเสาร์นี่แหละ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าค่อยๆคือเพิ่นเว้าพื้นคนนี่พี่น้อง ถอย
ระทึก
เอ้า
ออกก่อน
ตลอด
เรียกถึงหันมันคือว่ามีศูนย์บัดนี้นี่แม่ฝันคือได้มีศูนย์วะ
พันมันศูนย์ให้ไผแม่
บ่ศูนย์
คิดว่ามันสิมีศูนย์ตรง
ฝันว่าเฮียนบ่เฮียนเฮียนเฮาหลังนี้แหละฝันเกี่ยวเฮียนหลังนี้แต่ว่าหันเฮียนหลังเก่า
ค่ะ
เฮียนหลังเก่า
เฮือนเป็นหยังบ้านเป็นหยังแม่
บ่เป็นหยังนอนอยู่กับยายเฒ่านี่ จนว่าว่าอั่นเอ้ายายเฒ่าคือบ่เข้ามานอนนี่ในห้องบ่แม่นอนอยู่นี่เด้อปะนะ เฮียนหลังเก่าอันเก่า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 หมดเป็นตู้อันโบราณเขาเจ้า อันที่เขาเจ้าเก็บของไหมที่เขาเจ้าไม้เอาไม้เฮ็ดตู้ไม้เห็นไหมสูตรเก็บของนั่นก็ยังยังคือเก่าอยู่ไหมจนว่าเอ้า
อืม ตู้ไม้ อ่ายึดตู้ไม้ เออ อืม
ปาดคือมาเก่าค่ะแต่ฝันแต่นี่
อีหยังใหม่แล้วบัดนี้
มันถอดไข่ หารถอดไข่
เลขสิบ่ออกตัวเก้าบ่แม่
บอกเขาว่ามันสิออกเลขเฮียนเฮานี่แหละ
เลขเฮียนตัวใด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ตัวเดียวแคนแคนเอาไปบ้านโน้นสูงกันได้มาอยู่ได้ลอตเตอรี่ <laughs> จะได้ไม่พอแล้ว
น่ะ
ศูนย์แปดเนี่ยบ่แม่
แม่น
อืม
อืมศูนย์แปด
แต่ว่าแปดศูนย์ล่าดาแต่ว่าบอกว่าศูนย์แปด
ก็กลับเนี้ยผมเห็นผมมันหันดอก
พูดว่าหันน่ะ
ผมเอาตั้งแปดสามตัวเดียวคอรอเขาเจ้าผมเอาสามแปดผมบ่เอาออกมาสามแปดเนี่ย
แม่น เอฟ ซี ส่งได้มาเจ็ดใบมีแต่แปดสามสามแปดบ่เอา
ผมสิเป็นบ้าตาย
เอาคือบ่เอาไว้จักหน่อยเนี่ย
บ่ได้ จักก็เจ้า
เนี่ยก็คือกันนี่แหละว่ากลับบ่ทีนี้
โอ้ยแม่ซื้อใบเดียวนึงเนาะ
แม่สิไปกลับเอกชนบ่ค่ะ
แม่น ปัจจุบัน พ่อใหญ่อันหนึงเรา เราฝันงวดที่แล้วเราได้สองหนึ่งมันบ่
ค่ะ
อืม
เราว่าคนมาบอกว่า ได้สองหนึ่งแล้วมานั่งคุยกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ปัจจุบันได้ว่า
นี่บอกแห้งเลยแม่เพิ่นคนจะได้ยินนำ
คนจะได้ยินน้ำห้องบ่
อืม
ได้ได้สองหนึ่งปะนะมึงซื้อเลขไปบักอันนี้ปะนะบ่แล้วได้เลขตัวใดได้เลขสองหนึ่งแล้วปะนะว่าก็เลยถามว่าเจ้าซื้อบ่นะ บ่แล้วกูก็บ่ซื้อแล้วปะนะปัจจุบัน นั่งคุยกันของบ้านเนาะเลยว่าวันนี้ฝันใดไปพี่ว่าได้แล้วแม่ปะนะว่า ไปตากเขาอยู่วัดไปนอนปะนะว่า
จ้ะเพิ่นไปตากเขาอยู่วัดเพิ่นนอนอยู่วัดนอนเฝ้าเขา
ว่า แม่แม่แม่ เออ ก็เลยมีคนมาบอกอีก
ในฝันมีคนมาบอก
แม่น
คนหรือผีล่ะแม่
งวดงวดที่งวดที่แล้วแล้วอั่นงวดที่แล้วแล้วได้สองหนึ่งมันว่า
จ้า
งวดนี้ว่าผีบอก แปดแปดศูนย์มานะ
อืมคือเขา
เอาเลยว่ามันก็เข้ากันเดี๋ยวนะเนาะอีห่ามึงพะนะไม่ใช่จังสิมาเว้าคือกันกับกูแต่ว่าที่นี่พะนะว่าหมู่บ้าน
อื ม นอนอยู่นอนอยู่วัดมีคนมาบอกแปดแปดศูนย์เนี่ย
จะได้กลับไปที่นี่
แม่น
ตัวเดียวกันกับของแม่ที่ล่ะ
แม่นแม่น หมู่บ้านนี่ได้บอกคือเรา
อันนี้นอนวัด
อืมเอาแม่ได้ศูนย์แปดทั้งก็จะได้แปดแปดศูนย์
นอนวัดเด็กๆนะ อืม
นั่นล่ะตัวเดียวเท่านี้ล่ะ เขียนเขียนซื้อเอาเลย
นอนวัด
มันก็ตัวเดียวเนี่ยเอ้ย
แม่น
ได้ตัวมันก็ออกตัวเดียวคือเก่า
แม่น คันนั้นเอาก็ยังว่าไปพอลอตเตอรี่คันเลยว่าซื้อตัวเดียวนี่ละย่ายแต่นะบ่ซื้อหลายตัวดอกซื้อ
อืม
ไปใส่กระซาดกับมันซื้อก็ซื้อก็เก่าละเลยว่าสิแล้วเราอีดีละละละปะนะว่า <laughs> อันละเราได้แปดแปดศูนย์แต่ละแม่ได้ศูนย์แปด
เบิ่งเด้อพี่น้อง
อืมงามบ่
โอ้ยหาหน้าที่เดี๋ยวตอนนี้แม่เพิ่นนอนบ้านได้ศูนย์แปด
อืม
คนข้างบ้านนอนวัดไปเฝ้าเขาได้แปดศูนย์
อืม
<laughs> ก็ได้ตัวเดียวกัน
<laughs>
นอนวัดได้แปดแปดศูนย์ผู้นอนบ้านได้ศูนย์แปดพี่น้องมันเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อค่ะ
อืม เออนั่นแหละ
อ่าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซื้อลองเมืองได้ซื้อหลายเพราะว่าเลขแม่เพิ่นก็บ่เข้าโดนแล้วล่ะ
อืมกลับตัวแล้วครับเด้อ
อังวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สองหนึ่งเพิ่นนอนบ้านหรือนอนวัด
เรานอนเรานอนอยู่เฮียน
จ้า
อืมแต่ว่างวดนี้เราเรานอนอยู่วัด
อืมนอนอยู่บ้าน
เราไปตากเขา
เรามาเฝ้าตากเขา
นอนอยู่วัดอ๋อ
เอาบ้านแม่ทะลักเขากันบ่แม่
ตากไว้วัดก็ไปเฝ้าให้มันซื้อได้เนาะ
ตากไว้ แล้วเราก็สิไป
บ้านได้สิบ่หลักเขาบ่ลูกกี่
บ่รักได้บ้านเฮา
ห่วย
อันมันก็บ่แน่ดอกอันเนี้ยบ่นี่
รักเขามันบาปกระดอก
แนวโอ้บาปบ่บาปก็บ่รู้หรอก
เอ้ย อืมบาปมันละเขาแฮ่งห่วยลงเอาบักไงแต่ว่าบ่รักดอกแต่ว่าเขาเจ้าก็ไปนอนเฝ้าล่ะ
อืม
อืมก็บ่เลี้ยงรักก็บ่รักดอกแต่ว่าเขาเจ้าก็ไปนอนเฝ้า
กระทำ กระทำเป็นเฮ็ดอยากได้อยากดีแน่นั่นน่ะ
อืมธรรมดา
ไปนอนเฝ้าแน่เฮาไม่เพิ่นเนาะ
อ่าแม่นอยู่มันสิว่าแม่เฒ่ามันสิว่าอืมบ่อยากได้อยากดีมันสิว่า
ก็สิเอาไปทิ่มสะซ้ายไว้
เขาก็เจ้าหลายเขาก็เจ้า
เอาฝากไว้น้ำมงน้ำหนูก็บ่แม่น
เขาเพิ่นหลาย
ได้หลายแม่นเขาเลยไปตาก
เป็นหลายนั่นล่ะหังบ่เป็นตาเฝ้ารักเท่าใดก็บ่รู้แหมเพราะมันหลายส่วนหลายนะ
เออ
อืม
มันเบิ่งบ่ออกนะ
อืม
คันน้อยๆนี่สิเบิ่งออกเด้
อืม
คนรักเขามันสิรักเด้รักเจ้าได้ได้หลายๆเด้เนาะเจ้าได้น้อยๆบ่รักเด้เนาะมันเบิ่งออก
แต่กี้สมัยแต่กี้ แฮ่งอันเจาะอันพื้นเหล้าเนาะลุงเฮงเนาะ
อืมจอพื้นเหล้า
เออ
เจาะพื้นเหล้า
เอาไม้กระเหลาเสียบพื้นเหล้า
ข้อยก็ข้อยก็เกิดทันอยู่เดะแต่กี้ก็
ก็เสียบคางเหล้าพวกนั้นเสียบฟ้าเหล้า
แม่น
แล้วก็เอาไอ้อันถุงไปตรงซะเป็นตา
อืม เอาแนวไปตรงแม่น
เออแนวไปต้มเอา
บาปเนาะ
อืมแต่กี้ว่า
ตาบาปเนาะ
อืม
เหล้านี่ไว้ไกลเรือนบ่ได้ล่ะแต่สมัยแต่กี้ต้องไปไกลๆเรือน
บ่ได้แล้ว สมัยตะกี้ห้องท้าเบียร์เนาะ
แม่น
เหล้าท้าเบียร์
โอ้ยหนูเห็นแต่
เอาสิควายท้าตะกี้
สิบสิบห้าปีขึ้นหลังคนข้างบ้านหนูไปตะหน้าเนาะ
กล้วยท่า
อืม
เขาหมดเขาคือหมดเป็นพะนะ
อืม
เขาเจ้ามาละหน้าเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นอยู่อั่นรอบรอบนอกนะคนอ้อมไปไปตักเอาตักไปมาละหักเอาเส้นรถเข็นไปไหมใส่พ่วงรถมอไซค์ไหมเทละสองซอบสองสอบสองสามสอบ
อืม
มาเอาทั่วอาทิตย์เขาปานของเจ้าของมา
อืม
เขาก็เมิดเมิดเมิด
อืม
เจ้าหูจะว่าคนรักเดี๋ยวนี้ยังใส่กุญแจตะกี้บ่ใส่กุญแจเกีย
<laughs> แม่นแต่กี้ก็ได้
อืมโง่ก็สมควรอยู่แล้วกันนะ
คนอยู่กลุ่มนั้นเพิ่นก็เห็นกันนึกว่า
อืม
พี่น้องกันน่ะนะ
อืม
ก็นายเนาะ
นึกว่าเขาไปสีติ
อืม
มันสั้นแล้ว
อ้าวสรุปพี่น้อง
สรุปโลดได้แค่นั้นแหละเพราะนั้นแหละจั่งบ่ได้หลายโตจ้ะ
แนวทางของแม่เพิ่นแม่เพิ่นนอนอยู่บ้านฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้
จ้ะ จ้ะ
คนเลขบ้านศูนย์แปดแล้วคนข้างบ้านเพิ่นไปนอนเฝ้าเขาอยู่วัดฝันว่ามีคนมาบอกแปดแปดศูนย์นะคะนอนบ้านก็ได้เลขตัวเดียวกันนอนวัดก็ตัวเดียวกันเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่เพิ่นเพิ่นบ่อยากเว้าหลายเลขมีหางเดียวเว้าไปเว้ามาคอยลงคอยลงมามันคน
ศูนย์แปด อืม
ว่าเลขหางเดียวจักสิเว้าหยังไปต่อว่าซั่นเว้าเว้าเรื่องเดียวเนาะ
เว้าพื้นคน เพิ่นว่าเลขตรงกันนะเลขตรงกันเลขหางเดียว
อ่าอ่าอันล่ะมีเท่านั้นล่ะลองมึง
เพิ่นเพิ่นบ่เว้าซื่อๆเพิ่นซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้วศูนย์แปด
ซื้อไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไปก็จั่งใดจั่งไปพ้อเด้
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยาได้สรุปเลขของแม่เพิ่นนะครับ สำหรับผมไทยคลิปนี้สรุปครั้งหนึ่งนะครับ แม่เพิ่น ฝันหางเดียว ฝันเห็น บ้านหลังเก่านะครับ เลขสองตัวหางเดียว กับคนนอนวัดกับฝันได้ ตัวเดียวกันนะครับเมื่อวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกเจ็ดนะครับ แม่เพื่อน เพื่อฝันบ้านหลังเก่า เป็นเบอร์เลขบ้านศูนย์แปดนะครับ สำหรับคนนอนวัดไปเฝ้าเขาก็ฝัน ได้แปดแปดศูนย์นะครับเป็นเลขตัวเดียวกันครับกันนะครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อกินแบ่งของตะบันก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ขอตีเพียงซ้ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ